สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับผมพี่น้อง FC ทุกท่านครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วพี่น้องนะครับหายไปนะครับ ทั้งหลานชายทั้งอาตาเลยพี่น้องครับเป็นไข้ <laughs> เราก็อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมพี่น้องนะครับ หลานชายหายไข้แล้วพี่น้องนะครับ ตอนนี้อาตามาเป็นไข้แทนพี่น้องครับนะก็เลยได้หายไปหน่อยนะครับ เจอกันวันนี้ก็วันที่ 11 กรกฎาคมนะครับพี่น้องครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม ครับผมพี่น้องครับ ก็วันนี้จะมาแก้ไขงานหน่อยพี่น้องนะครับเป็นการนั่งแท่นใหม่พี่น้องครับนะ สำหรับการนั่งแท่นนะครับพี่น้องครับ ไม้ต้นนี้พี่น้องนี่ นะครับ ผมนั่งแท่นติดหมดทุกกิ่งแล้วพี่น้องครับ เพียงแต่ว่า มันมีไม้อยู่หนึ่งกิ่งนะครับพี่น้องครับ ผมวางกิ่งมันผิดพลาดไปหน่อยนะครับ แต่มันก็ติดพี่น้องครับมันติดนะครับแต่มันดูไม่สวยพี่น้องนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแก้ไขเขานิดนึงพี่น้องครับนะ สำหรับไม้ ที่ผมนั่งแท่นผิดนะครับพี่น้องครับนี่เลยพี่น้องครับ ผมเอาด้านล่างขึ้นข้างบนพี่น้องครับ ผมเอากิ่งข้างบนลงล่างนะครับแต่เขาก็ติดพี่น้องครับ ติดแต่ว่า กิ่งเขาไม่ยืด กิ่งเขาไม่ยาวพี่น้องผมก็เลยจะมาแก้ไขนะครับ <coughs> เป็นไม้สวยนะครับพี่น้องครับ กิ่งนี้นะครับเป็นกิ่ง ของดอกหงเหินนะครับพี่น้องครับหงเหินนะครับดอกหงเหินก็จะเป็นแบบนี้พี่น้องเนี่ย นะครับ
500นิ้ว
นี่นะครับอันนี้คือดอกหงเหินนะครับพี่น้องครับ ก็จะออกสีแดงๆเข้มๆหน่อยนะครับ ดอกหงเหินก็จะสวยนะครับพี่น้องครับ ผมก็จะมาตัดนั่งแท่นใหม่เลยนะครับ ก็สำหรับการนั่งแท่นพี่น้องครับติดแน่นอนนะครับ ขอแค่เราใจเย็นนิดนึงนะครับพี่น้อง ใจเย็นนิดนึงนะครับหน้าฝนก็ไม่ต้องไปทำมันหรอกพี่น้องเสียเวลา นะครับ สิ่งที่เราจะทำนะครับก่อนการนั่งแท่นเลยนะครับ เราจะต้องงดน้ำนะครับต่อชวนชมนะครับ งดน้ำไปเลยพี่น้อง7วันนะครับ7วันเลย สำหรับการนั่งแท่นด้วยกาวร้อนนะครับพี่น้องครับ หลังจากที่เรางดน้ำเรียบร้อยนะครับ ดินในกระถางเรามันแห้งแล้วนะครับพี่น้องครับ เราก็มาตัด <coughs> กิ่งนะครับพี่น้องครับ กิ่งตอชวนชมนะครับเราจะต้องตัดให้มันขาดทีเดียวเลยนะครับอย่าไปเลื่อยนะครับพี่น้องครับตัด ให้มันตรงให้มันขาดทีเดียวนะครับ เราจะต้องไม่ไปเฉือนเลื่อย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 แบบนี้นะครับชวนชมมันจะ ช้ำนะครับพี่น้องครับ และอย่างสิ่งต่อมาก็คือ เวลา เราหยอดกาวนะครับพี่น้องครับ กดให้แน่นนะครับพี่น้อง เราจะต้องกดให้แน่นแบบนี้นะครับเนี่ย กดลงไปนะครับ แล้วเราก็เอากาวมาหยอดพี่น้องนะครับเราจะต้องหาตำแหน่งที่เราถนัดก่อนนะครับ กดไว้ให้แน่นนะครับพี่น้องครับ เราก็เอากาวหยอดรอบข้างนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับพี่น้องครับ อย่าให้กาวมันไหลเข้าไปด้านในได้นะครับเราจะต้องกดให้แน่น มือเราจะต้องนิ่งนะครับพี่น้องครับ กดให้แน่นนะครับ หยอดกาวนะครับอย่าให้กาวไหลเข้าไปด้านในได้นะครับพี่น้องครับ ไม่เช่นนั้นนะครับ มันจะไม่ติดนะครับผม หลังจากนั่งเสร็จกาวแห้งเรียบร้อยนะครับ รอสักพักหนึ่งพี่น้องนะครับ รอสักพักหนึ่งแล้วเราค่อยเอาถุงพลาสติกนะครับ มาหุ้มมาไว้นะครับ เวลาหุ้มเราก็ต้อง รัดให้แน่นนะครับใช้ยางยืดนะครับพี่น้อง มารัดให้แน่นเลยนะครับ รัดโดยที่ให้ถุง คุมมาไว้แบบนี้เลยนะครับดึงลงไปให้ เอาถุงสวมแล้วเราต้องดึงให้มัน ลงล่างนะครับพี่น้องครับ ให้ถุงมันบังคับเอาไว้นะครับ แล้วเราก็ยางยืดมารัด นะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับพี่น้องครับ เราเอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ขอให้มีแสงแดดนะครับ จะต้องมีแดดส่องถึงนะครับ ข้อสำคัญคือห้ามให้น้ำนะครับพี่น้องครับเราจะต้องไม่ไปให้น้ำเขานะครับ อย่าให้โดนน้ำฝนนะครับ เดี๋ยวมันจะเน่าก่อนนะครับ เราจะให้แค่แสงแดดนะครับ เอาไปวางไว้เลยตรงไหนที่มีแดดนะครับพี่น้องครับ หลังจากนั้นไม่เกิน7 วันนะครับ เราก็จะได้ชวนชม ที่เรานั่งแท่นแล้วนะครับพี่น้องครับนั่นก็คือเขาติดเป็นที่เรียบร้อยแน่นอนนะครับ เราแค่ไม่รดน้ำเขานะครับก่อนการนั่งแท่น7 วันนะครับ หลังจากนั่งแท่นเสร็จก็ต้องไม่รดน้ำเหมือนเดิมนะครับ เราจะให้แค่แสงแดดอย่างเดียวนะครับพี่น้องครับ มาเริ่มกันเลยพี่น้องนะครับผม ก็สำหรับการแก้ไขงานนะครับพี่น้องครับวันนี้นะครับนั่งแท่นชวนชมนะครับผมจะใช้กิ่งเดิมนะครับพี่น้องนะครับ นั่นก็คือกิ่งที่ผม นั่งแท่น แต่ว่าวางผิด กับด้าน นะครับผมจะเอากิ่งนี้มานั่งแท่นเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับ จะได้ไม่ต้องไปตัดกิ่งใหม่พี่น้องนะครับ หลังจากที่เราเฉือนให้มันตรงเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับเราก็จะใช้ทิชชู่ในการซับยางออกนะครับไม่ว่าจะเป็นกิ่งหรือเป็นต้นตอนะครับ การเฉือนกิ่งนะครับพี่น้องครับทีเดียวให้ขาดนะครับไม่ต้องไปเลื่อยอย่างนี้นะครับ มันจะไม่ติดให้เราอย่างนั้นนะครับพี่น้อง หลังจากที่เราได้เรียบร้อยพี่น้องครับนี่ ซับยาง นะครับ เราซับยางให้มันแห้งนะครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะกิ่งที่เราจะ เอามาวางไว้นะครับพี่น้องครับนี่ กิ่งตอนี่นะครับซับยางให้แห้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาไม้ ที่เราจะ อะไรลูกเล่นอะไรอย่างนั้นน่ะเลอะหมดเลย ฮะ ทำไมเล่นอย่างนั้นน่ะลูก โอ้ยสกปรกนั่นน่ะ ฮะไปให้แม่ล้างตัวเลยไปไปเลยลูก ก็สำหรับการนั่งแท่นนะครับพี่น้องครับผมเคยพูดบอกไปแล้วนะครับ ว่าให้ฝนมันหายไปก่อนนะครับพี่น้อง เราจะใช้ช่วงเวลามีนาเมษานะครับ ในการนั่งแท่นชวนชมนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งซ่อมพี่น้องนะครับ ไม่ว่าจะใช้กาวหรือไม่ใช้กาวนะครับ นั่งแท่นช่วงนี้ครับพี่น้องครับเพื่อนในเฟซผมนะครับพี่น้อง ไม่ติดไม่ติดอยู่นั่นแหละนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ฝนตกยังจะทำกันอยู่นะครับ นี่นะครับพี่น้องครับหลังจากที่เราได้กิ่งมาแล้วนะครับเอาไปวางไว้อย่างนี้เลยนะครับพี่น้อง วางเอาไว้นะครับพี่น้องครับ <coughs> เราจะกดด้านบนให้มันแน่นพี่น้องนะครับ เราจะกดให้มันแน่นเลยนะครับ กิ่งนี้นะครับพี่น้องครับเพื่อเอากาวมาหยอดด้านข้างนะครับ กดไว้ก่อนนะครับพี่น้องครับกดไว้ให้มันแห้งก่อน เดี๋ยวเราค่อยปล่อยมือนะครับ เพื่อหมุนอีกรอบหนึ่งนะครับ อีกด้านเรายังไม่ได้หยอดกาวพี่น้องนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็หมุนเอาพี่น้องหาตำแหน่งเพื่อมาหยอดฝั่งนี้นะครับพี่น้องครับ หยอดกาวแล้วเราต้องกดไว้พี่น้องนะครับมือเราจะต้องนิ่งด้วยนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องนะครับนี่ก็เป็นการซ่อมงานพี่น้องครับ มาแก้ไขงานนะครับ หลังจากที่กาวแห้งแล้วนะครับพี่น้องครับ เราก็เอาถุงพลาสติกมานะครับ นี่เลยพี่น้องครับ ถุงแบบนี้นะครับพี่น้องครับนี่ ก็ขนาด 3x5 นะครับ เอามาสวมไว้พี่น้องแล้วใช้ยางรัดไว้ให้แน่นนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ รัดแบบนี้เลยพี่น้องดึงลงให้ถึง กิ่งด้านบนเลยนะครับนี่ รัดลงมาดึงลงมาเลยนะครับแล้วรัดให้แน่นนะครับ หลังจากรัดให้แน่นเสร็จก็ไปวางไว้ที่มีแสงแดดส่องถึงนะครับ อย่าให้โดนน้ำนะครับพี่น้องครับ มันก็จะติดให้เราเองนะครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ ก่อนที่เราจะนั่งแท่นชวนชมนะครับพี่น้องงดน้ำนะครับต่อชวนชมจะต้องงดน้ำก่อนนะครับ เอาให้ดินมันแห้งไปเลยนะครับ สัก7 วันนะครับพี่น้อง จะดีมากเลยนะครับ อันนี้ก็งดมาแล้วพี่น้องครับประมาณ7 วันนะครับนี่ไม่ได้ให้น้ำเลยเอาสักดินแห้งไปเลยนะครับ หลังจากงดน้ำเสร็จเราก็ เอามานั่งแท่นนะครับพี่น้องครับตัดทีเดียวให้ขาดนะครับ <coughs> เสร็จสับเรียบร้อยก็คลุมด้วยถุงพลาสติกเอายางรัดให้แน่นนะครับขั้นตอนสุดท้าย เราก็เอาไปวางไว้ ให้แดดมันส่องนะครับ โดนแดดได้พี่น้องอย่าให้โดนน้ำนะครับ ไม้ตัวนี้ก็นั่งแท่นติดทุกกิ่งแหละพี่น้องครับนะเพียงแต่ว่ากิ่งนี้ มันพลาดนิดนึงพี่น้องนะครับ ก็เลยต้องมาแก้ไขนะครับ สำหรับ หงเหินนะครับพี่น้องครับหงเหินก็นี่แหละพี่น้อง เสร็จสับเรียบร้อยพี่น้องนะครับผม ป่วยไข้พี่น้องช่วงนี้นะครับ <coughs> ลาไปก่อนพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องนะครับ ผิดพลาดประการใดก็อภัย FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ